สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องของเล่นรถ Hotwheels นะครับ ไปดูกันเลย นี่นะครับผมกล่องนี้นะครับ อันนี้คือรถ Hotwheels นะครับ รถเหล็กนะครับ นี่ เห็นใช่ไหมครับ โอเคนะครับ
Okay.
อ่า ต่อไปเราจะแกะให้ดูเลยนะครับ รถคันนี้เป็นรถของ Hotwheels เราสามารถเอาไปเล่นบนราง Hotwheels ที่ผมบอกไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เล่นบนรางนั้นได้นะครับ ถ้าทุกคนอยากรู้นะครับ กลับไปดูคลิปเริ่มต้นเลยครับ แล้วทุกคนจะรู้สิ่งที่ทุกคนอยากรู้ครับ
Okay.